เพื่อนมาซ่อมแอม ทำงานครับซ่อมแอม แอมเครื่องนี้ลูกค้าบอกว่านะครับฟิวขาดนะครับใส่ฟิวเข้าไปก็ขาดอีก ใส่เข้าไปเมื่อไหร่ก็ขาด นะครับ ทันสมัยนะเนี่ยตัวนี้เนี่ย ดูแล้วเหมือนจะหลายปีนะแต่ทันสมัยเนี่ยดูดิ มีเสียบ การ์ด USB อะไรได้ด้วย นะฮะ โอ้สุดยอดเลยนะครับ มีช่องเสียบ โทรศัพท์ บ้านเสียบกลับเข้าไป ถ่ายทอดเสียงอะไรงั้นนะ ทันสมัยเนี่ย overload LED ไปไหนวะเนี่ย เอามาดูภายในกันครับมันเป็นเพราะอะไรอ่ะเนี่ย เปิดฝาออกมาภายในนะครับ โอ้ ฟิวที่ลูกค้าใส่นี่ก็คือตัวนี้นั่นเพื่อน บอกว่าใส่เข้าไปแล้วก็ฟิวขาดผมก็ไม่ได้ลองใส่หรอกเดี๋ยวมาดูฟิวกันหน่อยนะครับ โอ้ไม่มีฟิวมานะครับ โอ้ ภายในประกอบไปด้วยอะไรบ้างล่ะเนี่ยโอ้ยนะครับไม่ใช่ธรรมดานะครับเพื่อนๆมีหน้าเขาหนักนะมีหม้อแปลง2ลูกเลย ลูกนี้ก็แปลงไฟนะ ลูกนี้คือลายแม่นะ โอ้โหนะครับ เป็นทรานซิสเตอร์ไบโพล่าทรานซิสเตอร์นะครับ โอ้ สุดยอดมากนะครับเพื่อนๆก็คงจะต้องปัดฝุ่นเป่าฝุ่น ขาดไหมฟิวพวกนี้ ไม่ขาดเนาะ แล้วก็มาวัดดูคร่าวๆทรานซิสเตอร์นะครับ ช็อตหรือไม่อย่างไรนะครับ ปัดฝุ่นก่อนเนาะ ฝุ่นออกแล้วนะครับทีนี้ก็เสียบปลั๊กแล้วเปิดหลอด โหลดติดเลยนะดูดิ โอ้นะครับ หลอดโหลดไฟสว่างจ้าเลย โอ้ ช็อตที่ไหนเนาะ ช็อตที่ภาคขยายหรือเปล่านะครับ ช็อตที่ power เข้าไหม <laughs> โอ้ เดี๋ยวถอด power ออกนะครับถอด power ออกจากภาคจ่ายไฟ ถอดตรงนี้ หรือว่าจะถอดตรงฟิวก็ได้นะครับ เพื่อให้รู้ว่า เป็นที่ power หรือเป็นที่ภาคจ่ายไฟตรงไดโอดนั่นครับ ก็ถอดได้ถอดตรงนี้ได้นะครับ แยกออกก่อนว่าเสียที่ระบบหม้อแปลงหรือว่าเสียที่ระบบไดโอดบริดจ์หรือว่าจะเป็นที่ power amp ถอดฟิวส์นี่เนาะต้องถอด2อันด้วยนะฟิวส์ ถอดได้เพราะว่าตัวนี้เขาไม่ได้บัดกรีไว้โอ้มีการขนานฟิวส์ด้วยนะครับนะ นี่เนาะ ทีนี้ก็เสียบปลั๊กแล้วก็ลองเปิดสวิตช์ดูอีกทีหนึ่ง อ้อ ถ้าเป็นแบบนี้นะครับหลอดไฟไม่ได้สว่างจ้าพัดลมก็หมุนได้อะไรอย่างนี้เนี่ย แล้วก็หน้าเครื่องก็มีแสงติดขึ้นมาเนี่ยนะครับ ก็แสดงว่าในส่วนนี้ก็ช็อตที่ power amp นะครับ ทีนี้ก็คงจะต้องดำเนินการถอด power amp ออกมาแล้วก็เช็คค้นหาตัวเสีย เป็นทรานซิสเตอร์นะครับ แอมตัวนี้เนี่ย เป็นการลง power amp ใหม่นะเนี่ย นะครับนะเห็นมีรองไว้ด้วยแล้วก็มันจะมีเหล็กอยู่ตรงนี้ตามแอมเดิมเขาเพื่อป้องกันสัญญาณรบกวนในส่วนของภาคจ่ายไฟมากวนภาค B ตัวนี้ก็ ไม่ได้ติดตั้งมานะครับ ก็ power amp นะเดี๋ยวถอด power amp ออกมานะครับนี่เห็นไหม เห็นไหมฮะ นะ จะช็อตอยู่ตรงไหนล่ะนะครับ ต้องเช็ค power amp นะครับแบบนี้นะครับ วงจรภายใน สายตึงแล้ว ดูนะครับ โอ้เวลาจะเช็คนี่มัน จะต้องแกะพวกนี้ออกด้วยนะเพื่อนมันก็จะไม่มีอะไรมากแล้วล่ะทีนี้มันก็จะเป็นทรานซิสเตอร์ช็อตแล้วล่ะ แล้วทีนี้มันก็หลายตัวด้วยนะ ตัวไหนจะเป็นตัวช็อตเนาะทีนี้นะ เดี๋ยวต้องจัดแจงพวกสายอะไรต่างๆนี่ก่อนนะมันต้องถอดสายถอดอะไรพวกนี้เพื่อที่จะ เอาสายที่ออกมานะเพื่อนนะ นะครับสุดยอด ยอดมากครับนี่บอร์ดเขาเป็นอย่างนี้นะฮะเพื่อน เดี๋ยวถ้าซ่อมเสร็จนี่มันก็คงจะต้องเจาะแล้วก็ให้มันมาอยู่ในลักษณะแบบนี้นะ เจาะรูน็อตใหม่นะครับเพื่อที่จะไม่ต้องรองกระดาษตรงนี้นะ ผมคิดว่ามันต้องสุดยอดแน่เพื่อน เดี๋ยวต้องดูก่อนนะ ตัวไหนมันเป็นยังไงบ้างอุ้ยดูมันมาไม่ได้แล้วสายมันติดแล้วอ่ะจัดแจงครับจัดแจง ทีนี้นะครับ นี่ถอดออกมาแล้วนะเนี่ย สายบวกสายลบเขาเนี่ย เกายังอยู่ที่เดิมนะ บวกลบ มาดูหน่อยนะครับว่าทรานซิสเตอร์ด้าน ตัวไหนมันจะเสียนะเพื่อน นี่เราก็มาดูว่าทรานซิสเตอร์ตัวไหนมันเสีย เอามาดูกันหน่อยนะครับ บวก ลบ จุดนี้ก็คือ จุดต่อลำโพงนี่จุดนี้คือจุดต่อลำโพงเส้นสีเหลืองเขาเนี่ยลองวัดดู จุดต่อลำโพงมาลบ ขึ้นอย่างนี้นะ สลับสายไปดูมิเตอร์กัน ดูมิเตอร์ชี้ศูนย์ดีมาก จุดต่อลำโพงมาลบ ก็ขึ้นอย่างนี้เนาะ จุดต่อลำโพงมาลบสลับสาย ขึ้นแบบนี้เหรอ ดูเข็มมิเตอร์ไว้ครับ เห็นไหมเดี๋ยวนะ จุดต่อลำโพงมาบวก อู้ ไอ้มันโอห์มต่ำจังไง สลับสาย โอ้ ก็แสดงว่านะครับที่ผมวัดเนี่ย จุดต่อลำโพงมาบวกจุดต่อลำโพงมาลบอะไรเงี้ยนะก็หมายความว่าวัดทรานซิสเตอร์ขา CE เพราะว่าขา C นี่อยู่บวกเห็นไหม แล้วก็ขา E เนี่ย เขาต่อมาที่จุดต่อลำโพงเนี่ย โดยมีตัวต้านทาน 0.47 นะครับฉะนั้นแล้วนะครับเพื่อนๆเราก็จะต้องเปลี่ยนมิเตอร์ไปเป็นมิเตอร์ ดิจิตอล ดิจิทัลนะดิจิทัล เพื่อที่จะค้นหาว่าทรานซิสเตอร์ตัวไหนเป็นตัวช็อตนะครับต้องใช้มิเตอร์แบบตัวเลขดิจิตอลดิจิทัลดิจิทัลดิจิทัล มาดูกันหน่อยนะครับทรานซิสเตอร์ตัวไหนจะเป็นตัวที่มันพังไปนะครับเพื่อนๆครับมาดูครับ นี้ ค้นหาจุดเสีย ว่าทรานซิสเตอร์ตัวไหนเสีย ก็เอามิเตอร์มาแบบนี้ตั้งที่200โอห์มแบบนี้พูดง่ายๆก็คือตั้งให้ต่ำสุดสายมิเตอร์มาแตะกันดู ดูค่าความต้านทานภายในสายค่าความต้านทานภายในสาย 1.4 โอห์ม นั่นก็หมายความว่าสายเส้นนี้ของผมเนี่ยมันประสิทธิภาพมันไม่ค่อยดีมากนักนะ ทีนี้นะครับเราอยากจะรู้ว่าทรานซิสเตอร์ตัวไหนเป็นตัวเสียเราก็แค่นะครับวัด นี่นะครับขา C กับขา E นะครับขา E เนี่ยขา E ของทรานซิสเตอร์เนี่ยถ้าตัวไหนนะครับได้ค่านี้นะฮะได้ 1.4 1.4 นะครับแสดงว่าไอ้ตัวนั้นมันช็อตแล้วถ้ามากกว่านั้น ก็ไม่ช็อตนะดูนะ นี่ เห็นไหม 2.4 ไม่เป็นไรไม่เป็นไร มาอีก นี่ก็ยังไม่ใช่ ต่อมา นี่ก็ยังไม่ใช่ ตัวต่อไป นี่ก็ยังไม่ใช่ตัวต่อไปอีก นี่ก็ยังไม่ใช่โอ้มันอยู่ไหนอะทีเนี้ยมานี่อีก นี่ก็ยังไม่ใช่มาอีก อ่ะก็นี่ใช่แล้วนี่ตัวนี้นะใช่แล้วขีดไว้หน่อย อ่ะตัวต่อไป นี่ก็ยังไม่ใช่แสดงว่าตัวนี้ตัวนี้ตัวนี้นะ